เอาไว้เกิดความเข้าใจกันเอง
มาค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ เมื่อแฟนเก่าเขาเปรียบเทียบเรากับมือที่สามอ่ะ
เพื่อให้เป็น
เขาเปรียบเทียบว่าใครเป็นยังไงใครดีกว่ากันอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เรานะคะ แล้วก็อันนี้มือที่สามนะ เมื่อแฟนเก่าเขาเปรียบเทียบอ่ะ เขาเปรียบเทียบยังไงกันอะถ้าดูจากหน้าไพ่นะ เหมือนว่าแฟนเก่าอ่ะ พอตอนเนี้ยเขาไปอยู่กับมือที่สามอ่ะ เขาก็ได้ตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน ดึกดื่นเที่ยงคืนไงคุณก็ยังขยันทำมาหากิน แล้วก็รู้จักกินรู้จักใช้ มีเก็บหาได้เยอะ แต่แล้วก็มีการเก็บด้วย กลางค่ำกลางคืนก็ยังทำเงิน เอ้ย ทำงานหาเงินใช่ปะ แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสามารถพิเศษในการใช้เครื่องมือสื่อสาร หรือเป็นคนที่พูดจาดี ดึงดูดใจลูกค้า คือเรียกว่าหาแบบเหมือนขยันทำงานสุดๆอะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งดี แต่ข้อเสียมันก็คือมันทำให้คุณกับเขาอะไม่มีเวลาให้กัน คุณอาจจะมุ่งมั่นกับการสร้างความมั่นคงทางการงานการเงินใช่ปะ กลางวันก็ทำงาน กลางคืนก็ทำงาน ดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ คุณก็อาจจะให้ความสำคัญเป็นระดับรองๆ ซึ่งแฟนเก่าคุณก็อาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะแบบคอเคลียร์ ชอบให้มีเวลาอยู่ด้วยกัน พูดคุยดูแลกัน แต่พอคุณขยันทำงานอย่างสุดชีวิตอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคที่คุณไม่มีเวลาให้เขา เขาก็เหมือนไปหาที่พึ่งทางใจอย่างอื่น ฮะ กลางคืนอยากจะคุยก็ไม่ได้คุย คุณก็ยังคงทำงานอยู่อะนะ ไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อนมุ่งมั่นกับความมั่นคง ส่วนของมือที่สามนะ แฟนเก่าคุณเมื่อเปรียบเทียบเขาก็มองว่ามือที่สามเป็นคนที่แบบคิดมากเครียดอะไรนิดอะไรหน่อยก็เศร้าใจแล้วก็เรื่องอะไรที่เคยทะเลาะกันเนี่ย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม และคลิปนี้คือการ spoil วิดีโอหนึ่งนั้น นำแสดงโดยพระเอกคุณภาพมาร์ควอลเบิร์กและวาคินฟีนิกซ์เมื่อพ่อเขาถูกฆ่า
แหมทำไมมัน move on ยากเหลือเกินคือมือที่สามก็จะเก็บมา คิดมาเครียด บางทีเรื่องบางเรื่องทะเลาะกันนานจบเป็นชาติแล้วอะ มือที่สามก็ยังไม่ลืมนะ ว่างๆ หรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เขา คิดมากอะ สมมุติทะเลาะกับแฟนเก่าคุณทะเลาะเนี่ย ก็กลายเป็นนึกถึงเรื่องคราวที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว เมื่อชาติที่แล้ว ที่เคยทะเลาะกันน่ะ เอาเรื่องเก่าๆกลับมาวนพูดมาคิดซ้ำคิดวน แล้วบางทีนะ คิดแล้วก็คือจมอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ว่าแฟนคุณจะพูดยังไง ก็ไม่ยอม ก็จะมีความเชื่อความคิดว่าเธอต้องทำอย่างนั้นแน่ๆ เธอทิ้งฉันแน่ๆ ที่เธอห่างไปนี่เธอไม่ได้สนใจฉัน คิดวนคิดซ้ำอยู่กับความแบบไม่แน่ไม่นอน มีความ จิตใจที่เซนซิทีฟง่าย พระจันทร์นี่มีขึ้นมีลงใช่ป่ะ น้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็เอ่อเปลวควันอะไรเงี้ย มันเหมือนเศษซากของอดีตที่ยังมีผลกระทบกับจิตใจของคนคนนี้อะ ดังนั้นมือที่สามอะ น่าเศร้า ซึม อะไรอะไรกับ move on ยาก ไม่ไม่แจ่มใสไม่ active มีความมีชีวิตชีวาเลยอะเมื่อเทียบกับคุณแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณยิ้มยิ้มอีกคนหนึ่งหน้าเศร้าเอ่อยึดอยู่ติดแต่กับอดีตอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นพอแฟนเก่าคุณไปอยู่กับมือที่สามจริงๆนี่คือสิ่งที่เขาเปรียบเทียบคุณกับมือที่สามนะคะถ้าคุณคิดว่าคนเนี้ยเอ่อการมองของแฟนเก่าน่ะคือคุณจริงๆพิมพ์กอไก่นะแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็พิมพ์ขอไข่ก็แล้วกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะ